เมื่อตื่นมาไม่เจอใครที่บ้าน ว้าว วันนี้พ่อแม่ไม่อยู่บ้าน เราจะทำอะไรก็ได้ ส่วนแรกเรานี่เลยกินเลย ส่วนที่สองเล่นเกม นี่เล่นโอ้ยมันจังเลยโอ้มันมิเดเวอร์มันจังส่วนที่สามเราก็เล่นน้ำเลยนี่เปิดน้ำเล่นเต็มที่ก็
พ่อกับแม่กลับมาแล้วนะจ๊ะลูก
โอเคครับแม่ เอา แล้วแม่จะโทรมาทำไมอ่ะ ฮัลโหลครับแม่
วันนี้แม่กับพ่อจะกลับดึกหน่อยนะลูก ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกินข้าวด้วยล่ะ
ครับแม่ แล้วใครอยู่หน้าบ้านน่ะ วายผีหลอก นอนแล้ว
Mini World เกม Sandbox 3D เล่นฟรี โหลดเลย